Ladies and gentlemen จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้บุกสยามเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ ทางด้านของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เราจะมาเปิดใจกับผู้เล่นเบอร์หนึ่งซุปเปอร์สตาร์ของทีมทีมนี้เขาดังถึงขนาดสุดยอดทีมในอิตาลีเอซีมิลานอยากได้ตัวเขาดังขนาดสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอังกฤษวอนตัวเข้ามาแต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะอยู่กับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้โดยเซ็นสัญญาไปอีกสี่ปีนี่คือเรื่องราวของผมเปิดใจแคสเปอร์ชไมเคิล แคสเปอร์เนี่ยต้องแบกความกดดันที่ไม่เคยมีใครต้องเจอมาก่อนนะครับเพราะพ่อของเขาก็คือปีเตอร์ชไมเคิลตำนานโกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพาทีมปีศาจแดงคว้า สิบห้า แชมป์และก็ปีเตอร์ถูกยกย่องให้เป็นโกที่เก่งที่สุดตลอดกาลนะฮะแม้แคสเปอร์จะตัวเล็กกว่าพ่อแต่ฝีมือและลีลาก๊อปกันมาเลยครับนี่ฮะแคสเปอร์โชว์เซฟแบบเทพๆถึงขนาดแฟนบอลเฮยิ่งกว่าทีมยิงได้ซะอีกและช่วงที่ผมได้ไปดูเขาซ้อมที่อังกฤษนะฮะช็อตเด็ดของแคสเปอร์ที่คนวงในเท่านั้นจะรู้ก็คือเป็นโกแต่ยิงคมอย่างกับกองหน้าดูแล้วกันนะฮะโกวัยยี่สิบเจ็ดยิงแบบตีลังกาวอลเล่ทุกอย่างที่จะทำให้คุณอึ้งและทึ่งแคสเปอร์
Jud Pai.
ทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาเล่นเป็นโกพ่อเขามีส่วนหรือเปล่า
No, never.
Not at all.
Never.
ไม่เลย ผมอะอยากเป็นโกเอง พ่อผมแค่บอกว่าอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่เลย แล้วผมว่าการเป็นกองหน้ามันง่ายอะแค่ยิงประตู เป็นโกยากกว่าเยอะ
You know, it's easy to score goals.
ฉลอง ยี่สิบห้า ปี King Power กับการระเบิดศึกพรีเมียร์ลีก Friendly Match ของสโมสรยักษ์ใหญ่ครั้งแรกในเมืองไทย เมื่อจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้น้องใหม่ในพรีเมียร์ลีก ความภาคภูมิใจของคนไทย ปะทะทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอฟเวอร์ตัน กับความมันระดับพรีเมียร์ลีกที่คุณต้องไม่พลาด
As well to get to the byline. Knockout!
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สนามศุภชลาศัย
สุขแห่งความสุขคุณผู้ชมครับผมแจกบัตร หันข้างหลังให้ดูฮะ จะได้เห็นว่านี่เป็นบัตรทอง เป็นบัตรที่แพงที่สุดใบละ สองพัน บาท ดูแบบสุด วี ไอ พี สำหรับเกมฟุตบอล ซึ่งจะแข่งกันในวันอาทิตย์นี้นะครับ หากใครไปไม่ได้ก็ช่อง สาม ถ่ายทอดสดแต่ไปดูนะครับ เพราะนี่ตั๋วดีแบบสุดๆนะครับ อยากได้ตั๋วที่ทำยังไงง่ายนิดเดียวครับ ติดตามรายละเอียดได้นะครับใน Instagram ของรายการเราแชมป์ช็อตเด็ดง่ายๆ โดนๆ แล้ววันอาทิตย์นี้เจอกันที่สนามศุภไม่ก็หน้าจอช่อง สาม สวัสดีครับ